โยเอาละครับ สวัสดีผู้ชม วันนี้คุณอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Friday Night Funkin' มาพร้อมกับ mod ที่มีชื่อว่า Smoke 'Em Out Struggle ซึ่งเป็นตัวละครรับเชิญพิเศษก็คือ Garcello นะครับผมหลังจากที่ cast ก็จะมาประกาศเนี่ย อ่ะ จะมอรออะไรอยู่ล่ะ เริ่มแต่ว่านะครับว่าว่าผู้สร้างเนี่ยอยู่ในใต้คำอธิบายล่างนี้นะครับผมถ้ามีอะไรแล้วก็เราบอกด้วยแล้วกันนะ อ่ะ ถ้ามัวอะไรอ่ะ ไปกันเลยเลยสิปะ <laughs> Boyfriend กับ girlfriend ก็ไปอยู่ที่ทางแอปกัน
บีบ
ว่าไงเจ้าหนู ฟันของฉันเป็นจุดสนใจอย่างนั้นเหรอ
บีบ
ใช่นะมันเท่อยู่นะนายจะลองไหมล่ะ
บีบ
แน่ใจเหรอเอาหน้านะ
บีบ
อืมงั้นคืองี้ ถ้านายสู้กับฉันด้วยการ rap battle แล้วก็ฉันจะจะจะปล่อยพวกเธอแล้วกัน เข้าท่าไหมเจ้าหนู
บีบปั๊บ
เฮ้ทำให้นายตื่นเต้นเลยสิ งั้นมาเริ่มกันเลย ถ้าหากไม่ว่าอะไรก็ขอสูบนิดหน่อยนะเผื่อเอาไว้ผ่อนคลายอ่ะรู้ไหม
Three, two, one, go!
เริ่มเลยแล้วครับผม แต่พร้อมมาก เริ่มเลย ยัง normal อยู่นะครับ เอโอเอเอเอโอราเอ อาเรโอราอาเรอาเรอา เป็นเพลงนะ เอาละ กูเกือบตายแน่ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษแต่
Bebop.
นี่โอ้ เริ่มทรมานแล้วนะ
ฮะ เออเฮ้
Skibo.
มันก็สนุกนี่นะ แต่รู้สึกมันร้อนอกไงแปลกๆ
Me.
ฉันยอมไม่ยอมแพ้หรอก แต่ว่าเสียงนายมันดูดีมากตัวหนู
Bebop, Skibo.
อ้ออยากจะให้ฉันเล่นต่ออีกเหรอ ก็ได้ก็ได้ อ่ะขอให้สนุกแล้วกันนะ อีกสักเพลงคงไม่ได้เจ็บผมนั้นใช่ไหม
ทรมานปอดมากเลยนะ โอเคเพลงที่สองมาแล้ว ไอก่อนเลย อย่าโลกอย่าโลก อ่ามันจะ ที่ตกมากไซ อันนี้อ๋อ เพราะเพราะชิบหาย อีท่อนนี้ยากนะ ก็ยังเอาอยู่นะ สามมาแล้ว
โอ้โห
ไป มาละ โอ้ ระเบิดควัน
Ba. Wait.
ครับ
โอ้ นายดูนั่นสิ โอ้โหคิดว่าทำตัวโตไปหน่อยหรือเปล่าวะ ฉันโอเคอยู่ วันนี้ฉันคิดว่าจะให้เป็นฉันเป็นนายมากกว่านะ เป็นอะไรที่เจ็บปวดทั้งนรกเลย แต่ว่าฉันก็ยังดีกว่า คงจะเป็นพ่อของ girlfriend แฟนของแกทำชักกับฉันแบบนั้นเหรอนะ ฉันไม่สามารถอยู่ในร่างนี้นานได้ก็แต่ว่าแม้ว่าเป็นอะไรที่แสนสั้น โอเค มาจบกันเลยถึงเวลาแล้วเจ้าหนู
Three, two, one, go!
เพลงที่สามมาแล้ว RELEASE ไปจิม เป็นตัวเริ่มได้ อืมได้อยู่ perfect ฮัลโหล <laughs> กู perfect หมด normal แล้ว อ่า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  เสร็จ โอ้ ไปโลกไป
Tight bars, little man.
เรียบร้อยโอแมน ชิบหายเอ้ย อย่าโลกอย่า โอ้วุดวิดวุดวิดจ้า ดีหยุดครับ อ่าอัดมา
เจ้าหนูเอ้ย ลองดูพระอาทิตย์นั่นสก่อนเถอะนะ ตอนนี้ฉันจะไม่สามารถปลูกอะไรจากร่างนี้แล้ว เฮ้ ขอโทษที่ฉันตายนะ ฉันไม่ได้ให้นายมาฆ่านายนะ แต่ว่าเสียงนายก็เจ๋งนี่ ฉันรอบการฟังนะ แต่เป็นเป็นความผิดของฉันเองพวกเธอทั้งสองนี่มีอะไรมากมายเนาะ แต่ไม่ใช่ไม่อยากให้เกิดเรื่องแล้วนะ ฉันมีเวลาโซออกนะที่ให้เป็นแบบนั้นสุดนายนะเจ้าหนู ทั้งสองคนปลอดภัยให้ดีนะ ดูแลตัวเองด้วย
Three, two, one.
แก้วเพลงสุดท้ายการจัดลาของแกสโลครับผม นั่นก็ถือว่า ไปหน่อย ลาก่อนแกสโล
แล้วเจอกันใหม่ ขอขอบคุณที่สลับดูการ cast เกมด้วยนะครับ ฉันคือบอยเฟนนะ ใครๆก็สนุกกับคลิปนี้ในของใน mod Garcello นะครับผม อย่าลืมดูสลับและดาวน์โหลด mod ตามนี้เลย ในใต้คำอธิบายนะครับผม ฉันในฐานะบอยเฟนแล้วเจอกันนะครับ ปี๊บปุ๊บบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จากช่อง Third Blood และ Thirst Gaming ด้วย แค่นี้แหละ เริ่มบอก